สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน หนึ่งห้องสารของ World Wide Web เสวนา for Your Learning EP ที่ 4 ครับ วันที่ 6 ที่ 7 รวมกัน นะครับ เป็นการ พูดถึงข้อกำหนดในส่วนของ 9.1 นะครับการ 9.1 9.2 9.3 และก็มาเน้นที่ 10.1 ครับการปรับปรุงงานเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การนำเสนอในส่วนปรับปรุงงานของผู้เข้า รับการอบรมนะครับ เชิญครับ
สำหรับของในงานของส่วนของแผนกซ่อมบำรุงนะคะหนึ่งซ่อมบำรุงจะมีแผนในการซ่อมบำรุงประจำสัปดาห์ก็คือสื่อสารกับพนักงานทุกคนในแผนกอะค่ะ ซึ่งจะประชุมทุกๆวันเสาร์อะค่ะ เพราะว่าเราจะมีแผนในการซ่อมวันจันทร์เราจะประชุมวันเสาร์ซึ่งมีการนัดประชุมในไลน์กลุ่มจะมีเอกสารค่ะ ส่วนการแจ้งซ่อมนะคะก็คือทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลจัดส่ง
คนบอกไม่แจ้ง
เมื่อทั้งโรงงานเลยค่ะ เมื่อเกิดเครื่องจักรเสียหรือ พัดลมเสียยันทุกอย่างเลยค่ะไฟฟ้าดินน้ำลมไฟค่ะ
สักกระเบือ สักกระเบือยันเรือรบ บินน้ำ
ซึ่งจะส่งในไลน์กลุ่มแล้วก็จะมีใบแจ้งซ่อมนะคะ ซึ่งแต่ละแผนกจะต้องเขียนใบแจ้งซ่อมด้วยค่ะ แล้วก็การสต็อกอะไรนะคะ ก็จะสื่อสารกับจัดซื้อ store แล้วก็ผู้ช่วยอะค่ะ ทุกวันค่ะ เพราะว่า เราจะมีของ support ให้ใช้ทุกวันค่ะ ซึ่งจะมีใบขอซื้อแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์ค่ะ แล้วก็จะมีงานสอบเทียบอะค่ะ เครื่องชั่ง 80 ตันตอนนี้เราจะปีหนึ่งเราจะสอบเทียบ 2 ครั้ง แล้วก็มีเครื่องตรวจสอบจับโลหะ 1 ครั้งต่อปีค่ะ ก็จะมี อยู่ในแผนประจำปี แล้วก็มีใบสอบเทียบ แล้วก็การขาดลามาสายค่ะ ทุกคนในแผนกแล้วก็ประสานงานกับบุคคลค่ะ ทุกๆสัปดาห์ค่ะ โดยจะมีการส่งไลน์แล้วก็ประชุมภายในแผนกค่ะ ซ่อมบำรุงมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เหมือนกันครับแนวนอนตรงนี้แนวตั้ง ในส่วนของบุคคลนะครับ ก็คือเป็นการสื่อสารอันนี้คือโดยคร่าวๆนะครับ ยกมา6ตัวอย่าง สื่อสารกับสื่อสารเรื่องอะไรกับใครเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับนโยบายของคุณภาพ อันนี้ก็คือจะสื่อสารกับ ทุกหน่วยงานทุกคนที่มีส่วนได้เสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่เข้ามาวันแรกก่อนเริ่มงานเราก็จะมีการปฐมนิเทศนะครับ ทีนี้เมื่อไหร่ก็คือก่อนการปฏิบัติงานนะครับเกี่ยวกับนโยบายคุณภาพของทางบริษัท แล้วก็มีวิธีการอย่างไรคือเป็นการอบรมปฐมนิเทศนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอเป็น PowerPoint แบบนี้นะครับ นี่คือจะเป็นห้องอบรมของพนักงานก่อนที่จะเริ่มงาน อันที่สองก็คือกฎระเบียบของบริษัทก็เหมือนกันครับทุก ก็คือกับใครก็คือทุกคนที่มีส่วน ได้เสียนะครับ แล้วก็พนักงานทุกคนก่อนที่จะเริ่มงาน และก็ขณะปฏิบัติงานด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็คือก่อนที่จะปฏิบัติงานและก็ขณะปฏิบัติงานนะครับ และก็คนที่ทำผิดกฎระเบียบ ก็ทางบุคคลก็จะได้เรียกคุยพนักงาน กับพนักงานนะครับ วิธีการก็คือทำอย่างไรก็คือทำการปฐมนิเทศ แล้วก็มีเป็นการทำใบประกาศนะครับ ติดตามแผนกในส่วนของกฎระเบียบต่างๆนะครับ อันที่สามเกี่ยวกับสรรหาคนนะครับ ก็คือกับใครก็คือทุกคน นะแล้วก็ หัวหน้างานที่แผนกที่ต้องการร้องขอพนัก
ส่งออกนะครับ วิธีการนะครับก็จะเป็นเอกสารสรุปรายงานส่งออกนะครับ ในแต่ละวันนะครับในการส่งออกสินค้าจากโรงงานไปนะครับ สำหรับข้อที่7ก็คือการแจ้งซ่อมนะครับ สื่อสาร กับใครนะครับ ก็แผนกทางซ่อมบำรุงกับน้องเมย์นะครับ ก็ เมื่อไหร่นะครับ ก็ เมื่อมีอุปกรณ์ชำรุดนะครับ หรือไม่ก็ อุปกรณ์ทางหน้างานเกี่ยวกับงานนะครับ มีความเสียหายหรือว่าใช้งานไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ วิธีการก็จะมีเอกสารใบแจ้งซ่อมนะครับ ภายในนะครับ ให้ทาง ซ่อมบำรุงเข้าไปตรวจสอบหรือ ดำเนินการแก้ไขให้ครับสำหรับจัดส่งก็แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
IDRC ตัวอย่างยางอะไรประมาณนี้ค่ะ กับQA หรือแผนกบันทึก
เสียงชัดแจ่ม
เมื่อไหร่ก็คือก่อนปฏิบัติงานก่อนที่จะได้รับตัวอย่างมาแล้วก็แบ่งงานกันอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างไรก็คือหลังจากทดสอบเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์ม การ รับตัวอย่างยางค่ะ ก็บันทึกแล้วก็ส่ง สองก็คือตรวจสอบ หรือว่าทดสอบทำการทดสอบตัวอย่างยางที่ได้มา สื่อสารกับพนักงานแบ่งหน้าที่ใครทำอะไรหน้าที่ใครทำแบบไหน อย่างไรก็คือเมื่อได้รับตัวอย่างยาง ทำการทดสอบเสร็จแล้วกรอกใส่แบบฟอร์ม แล้วก็ส่งให้หนูแล้วก็หนูก็จะ คีย์ข้อมูลแล้วก็ส่งแบบ ทดสอบกลับไปให้แผนกที่ต้องการ ค่ะ เรื่องที่สามก็คือ
เด็กแม่กับแม่
ออกใบรับรองหรือใบ cer กับศูนย์วิจัยหรือกรมการยางกับลูกค้ากับ
เดี๋ยวขึ้นโค้ง
ชิปปิ้งกับ
เห็นแต่งอน
ฝ่ายขาย
ฝ่ายขายค่ะ
ดีไม่เห็นแต่งอน
เมื่อไหร่ก็คือเมื่อทดสอบเสร็จได้ค่าออกมาแล้วค่ะส่งโดยอีเมลแบบฟอร์มหรือว่า
ถ่ายแต่งอน ส่งสำนักงาน
ในรูปแบบของ document
ส่งสำนักงาน
4ก็คือการจัดการกับของเสียหรือสารเคมีที่เราทดสอบเสร็จแล้วเราทิ้งแล้ว เราจะทิ้งเลยไม่ได้เราต้องทำการ
ใช่
จัดการให้ถูกต้องโดยสื่อสารกับสรรพากรสรรพามิตรพนักงานอันนี้ต้องแจ้งพนักงานให้เรียบร้อยว่าเก็บยังไงทิ้งตรงไหนให้ชัดเจนแล้วก็กับแผนกสิ่งแวดล้อมค่ะ ทุกเดือนเดือนละครั้ง
มี
ส่วนพนักงานจะเป็นของทุกวันเพราะว่าทำการทดลองทุกวันแล้วก็บันทึกว่าตรงไหนอย่างไร
มียูทูบเขาตะเวนด้วย
เรื่องที่5ก็คือการสอบเทียบเครื่องมือแล้วก็จะเป็นของหน่วยงานภายนอกก็คือแผนกอื่นๆด้วยจะเป็นของทุกปีค่ะ ต่อไปจะเป็น retention ค่ะหรือยังตัวอย่างที่เราจะเก็บไว้แบบว่า ดี กลับมาทวนเวลามีข้อเรียกร้องอะไรประมาณนี้ค่ะกับพนักงานจะเป็นคนเก็บค่ะในทุกๆ6เดือนเราจะเอาออกมาจะเก็บทุกๆ6เดือนแล้วก็แพ็คแล้วก็จัดเก็บให้ถูกที่ด้วย7ก็คือ cross check cross check ก็คือแบบว่าสาขาอื่นๆเขาจะส่งตัวอย่างยางมาให้เราเช็คว่ามีค่าใกล้เคียงกันไหมแล้วก็ของเราก็จะส่งไปให้สาขาอื่นด้วย ค่ะในทุกๆเดือนค่ะแล้วก็บันทึกผลส่งทางอีเมล 8ก็คือการเบิกของ สารเคมีอะไรประมาณนี้กับ store หรือจัดซื้อ ทุกสัปดาห์หรือว่าทุกๆของหมดของใกล้หมดแล้วก็จะทำการเบิก 9ก็คือการแจ้งซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้ หรือซ่อมบำรุงแจ้งกับซ่อมบำรุงแล้วก็จัดซื้อค่ะเมื่อเสียหรือว่าชำรุด ค่ะ อย่างไรก็คือใบแจ้งซ่อมหรือว่าส่งไลน์บอกก็ได้10ก็คือการแจ้งขอลาของพนักงานการแจ้งป่วยอะไรประมาณนี้ พนักงานจะต้องแจ้งกับหัวหน้าก่อนหัวหน้าก็จะทำการส่งให้บุคคล เมื่อพนักงานป่วยหรือฉุกเฉินติดธุระ โดยใบลาหรือว่าส่งไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
อย่างเดียว นั่นเป็นจุดอ่อนของบริษัทเราอย่างนะครับที่ไม่มีการส่งต่อการวางแผน ใช่ไหมครับคุณแก้ว ถ้าอย่างนั้น คุณเชษ ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบ นะแล้วก็ยศ รับผิดชอบเรื่องฝ่ายผลิต คุณสองคนเนี่ยผมว่าคุณน่าจะต้องไปเยี่ยมลูกค้าบ้างนะ เพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้อะไรที่น่าสนใจกับเราบ้าง ไอ้แผนสำรวจความพึงพอใจลูกค้าเนี่ยผมจะส่งมาให้ ภายใน3 เดื นะครับทันเวลา
ตัวอย่างของเราเนี่ยก็คือ
อ่า
ถ้าเป็นรถพ่วงก็คือคันละ4เข่งทีนี้เราจะแยกสีเพื่อให้รู้ว่าเป็นของคันไหนคันไหนเป็นคันๆไปก็คือสีน้ำเงินก็จะเป็นเข่งหลักแล้วก็สีแดงอีก3เข่งจะเป็นเข่งเทียบทีนี้เวลาที่คนขับรถเขาเอาไปวางที่หน้างานให้เราเขาก็จะ ไปทีละ20เข่งสมมุติมา รถมา 4-5 คันอย่างเงี้ยมันก็20เข่งเขาจะซ้อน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 กันไปแต่ถ้าเรามีสีขั้นขั้นขั้นน้ำเงิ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 น1แดง3น้ำเงิน1แดง3พอไปถึงหน้างานปุ๊บเขาก็จะถอดออกมาก็จะได้รู้ว่าเออเนี่ยคือ1 2 3แล้วก็เขาก็จะเรียงลำดับไว้ให้เรา ว่าเป็นคันที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอรถยางมาลงปุ๊บ คันที่1เราก็จะลากเข่งอันนี้ไปเลยก็คือมันเป็นของคันนี้ตัวแม่ตัวลูกเนี้ยก็จะทำให้มันแบบรวดเร็วขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นจะไม่สลับเข่งกันค่ะ
โอเคครับก็สำนัก
เดิมก็คือ QC จะตัดตัวอย่างยางแล้วก็ห่อใส่ถุงพลาสติกมาให้เราทั้งหมด18ตัวใช่ไหมคะมันก็จะเสียเวลาแบบว่าทั้งห่อแล้วก็จะเสียเวลาห้องแลบทั้งจะแกะด้วยแบบมันจะติดถุงพลาสติกด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยคิดว่าเอาไส้หรือว่าอะไรมากั้นอย่างแบบในลังเบียร์ค่ะมันจะมีฉากกั้นระหว่างขวดอะค่ะเอามาคั่นแล้วก็หย่อนใส่ช่อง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 ไปเลยไม่ต้องไปเสียเวลาห่อแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาแกะของห้องแลบด้วยเนี่ยค่ะ จะได้ประหยัดถุงประหยัดขยะด้วยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศของการอบรมวันที่3ที่4นะครับใน EP 3 EP 4เหลือวันพรุ่งนี้อีกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ